สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ชมก็มีความรักค่ะ มาในหัวข้อนะคะ อยากแก้ปัญหาแต่ต้นตอมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ใครหลายคนที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่รู้สึกแบบนี้ วันนี้มีประโยชน์แน่นอนค่ะ
ก็จากเคสวันนี้ที่เราเลือกมานะคะ ก็ได้คุยกันว่าเป็นเคสเกี่ยวกับความรักเนื่องจากเนื่องจากอยู่ในช่วงอ่ะเกือบถึงเทศเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ ก็
ค่ะ
จากเคสที่ที่เราจะมาแชร์นะคะ ก็เป็นเรื่องเคสที่เราถอดรหัสค่ะกำลังเรียนอยู่เลยค่ะ ก็เป็นนักเรียนแพทย์นะคะ
อื ม
แล้วก็เรียนเก่งด้วยค่ะนี้เกิดอะไรขึ้นก็คือน้องคนนี้ค่ะที่ที่กำลังเรียนดีเรียนเก่งเนี่ยอยู่ๆก็เกิดความเครียดเกิดความกดดันก็คือน้องเนี่ยถูกกดดันจากครอบครัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่พอถูกกดดันปั๊บคะแนนที่เคยเรียนเก่งหรือเรียนได้ดีอะค่ะ ก็ค่อยๆค่อยๆลงค่ะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ
อืม
คราวนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เกิดความเครียดค่ะ เอ๊ะทำไมลูกเราเคยเรียนได้ดีเคยเรียนเก่งเกิดอะไรขึ้นค่ะเขาก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็สงสัยค่ะสงสัยเออทำไมเป็นแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่พ่อคุณแม่เนี่ยมีความกังวลใจ
ค่ะ
มีความทุกข์ใจ
ค่ะ
มีความเครียดอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องน้องเนี่ย สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ส่งคลื่นออกไปเนี่ยน้องก็จะได้รับคลื่นพลังงานทำให้เด็กจะมีความเครียดความกดดันมากขึ้นไปด้วยอะค่ะ
อืมเป็นปัญหาของ อ่า ครอบครัวนะคะ ที่หลายท่านเนี่ยก็ไม่ตั้งใจนะคะ
ค่ะ
ที่จะส่งคลื่นความเครียดเนี่ยให้กับลูก แต่ด้วยความที่บางครอบครัวเนี่ยเกิดจากการทำงานหนัก
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีลูกคนเดียวนะคะ เหมือนกรณีเคสนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับลูก และก็ไม่รู้ว่า อ่า ตัวเองเนี่ยไปสร้างความกดดันให้กับลูกโดยไม่รู้ตัว หรือว่าไปคาดหวังกับลูกมากเกินไปว่าลูกจะต้องเป็นแบบนี้ เรียนได้เกรดเท่านี้นะ ความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้นะคะ อ่า ตัวเด็กเองเนี่ยความเครียดแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบาย ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับใครได้นะคะ เหมือนที่เราทำของหายเลยค่ะ มาสเตอร์พี่ไก่ แต่เราเนี่ยกลับไปหาอีกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเคสนี้ก็เป็นเคสกรณีศึกษานะคะ ที่เราขออนุญาตแต่ละเคสเนี่ยมาเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ แต่เราไม่
ค่ะ
ไม่เอ่ยชื่อนะคะ ก็เราก็ได้รับการอนุญาตนะคะ
ค่ะ
ทุกๆเคส
ค่ะค่ะ
เคสนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ มาสเตอร์พี่ไก่นะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคาดหวังกับตัวลูกมากนะคะ ลูกเรียนดีนะคะ แล้วก็มีความสามารถลูกตั้งใจแล้วก็เชื่อฟัง แต่เกรดเฉลี่ยเนี่ยมันเริ่มรู้สึกตกลงตกลง เพราะ
ค
ลูกเนี่ยเกิดความกังวลในใจมากขึ้น เพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็วาง step นะคะ วางระบบชีวิตของลูกเนี่ย ละเอียดมากนะคะ แบบ แบบเข้มงวดมาก ซึ่งมีลูกคนเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อยากที่จะแก้ปัญหาตัวลูกนะคะ แบบพอเกรดเฉลี่ยมันตกลงอะค่ะ มาสเตอร์อย่างตกหมดเลย
ทุกอย่าง
แล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเกิดความกังวลใจมากๆกังวลแล้วก็กลัวไปหมด
ใช่ค่ะ
ว่าเฮ้ยลูกเราเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นกับลูกเราทำไมลูกเราถึงแบบไม่เก่งเหมือนเดิม
อืม
ก็สร้างความกดดันให้กับลูกแบบไม่รู้ตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะไปเปลี่ยนแปลงลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะหาช่องทางที่จะให้ลูกเนี่ยได้พัฒนาตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็พาลูกไปสาคุณหมอไปพบคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่ไปเนี่ย ตัวเด็กเองก็เด็กบอกไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ทางคุณหมอเองวินิจฉัยก็คือตัวเด็กเองไม่ได้เป็นอะไร แต่เด็กเนี่ยมีภาวะความตึงเครียด
ค่ะ
เครียดจาก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เองก็ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเองค่ะ มาสเตอร์
ก็จากที่ Decoder ชมบอกอะค่ะ ไม่ว่าจะไปตรวจตรงไหน ไปพบหมอที่ไหน ก็จะได้รับผลมาว่าน้องปกติดีทุกอย่างนะคะ ก็
ค่ะ
ส่วน ส่วนความเครียด ความกังวลใจ ความกดดันเนี่ย คือเป็นสิ่งที่เขาเกิด ที่ ที่ได้รับจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็ต้องการให้ลูกเนี่ยเป็นในแบบที่ต้องการนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าฟังดูนะคะ เป็นลูกคนเดียวอย่างแรกคือคุณพ่อคุณแม่คาดหวังกับตัวเขามากค่ะ ดังนั้นมันก็เลยเหมือน เหมือนมีลูกคนเดียวคาดหวังกับเขา เขาก็เลยโดน โดนเคี่ยว โดนเข้มงวด
ค่ะ
เรียกว่าเป้าหมาย เป้าประสงค์เนี่ยจะไปลงเด็กคนนี้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหลังจากที่ หลัง หลังจากที่ดูแลคาดหวังอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ ทุกครั้งที่คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยค่ะ ก็จะบอก ก็จะบอกกับลูกบอกว่าเนี่ย เอ่อ เหนื่อยมากเลยเพราะลูกนะ ทำทุกอย่างเพราะลูกนะ
อือฮึ
แล้วก็บอก
ค่ะ
แล้วก็บอกนะคะ บอกว่ารักลูกนะ ถึงได้ ถึงได้เคี่ยวเข็ดแบบนี้
ค่ะ
แต่ในความ
ค่ะ
ความรู้สึกของเด็กนะคะ ในความรู้สึกของเด็กเนี่ย
อืม
เด็กเขารู้ เขาจะรู้สึกเลยว่าทุกครั้งเนี่ย มันเหมือนลูกคนเดียวอ่ะ มันต้องแบกรับแบบเหมือน เหมือนความคาดหวังของพ่อแม่ค่ะ มันก็เลยสิ่งที่ได้รับก็คือ
ค่ะ
มัน มันรู้สึก บางครั้งนะคะ มันก็รู้สึกขาดความอบอุ่น บางทีพ่อแม่ทำไมไม่ฟังเราเลย ให้พี่ไก่นะคะ นึกถึง อ่า ตอนที่พี่ไก่เป็น ตอนที่ยังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ ก็จาก จากหลายคลิปที่พี่ไก่แชร์นะคะว่า
ค่ะ
คุณ คุณพ่อพี่ไก่เนี่ย ท่านจะเป็นคนวางแผนหมดทุกอย่างเลยค่ะ ในการเรียน แล้วก็ท่านจะเข้มงวดมาก ก็
ค่ะ
ท่านท่านคาดหวังพี่ไก่บอกว่าให้พี่ไก่เนี่ยไปสอบพยาบาล
อือฮึค่ะ
มันสอบไม่ไม่ผ่านถึงสองครั้งอะค่ะท่านคือสิ่งที่ท่านบอกให้เราไปสอบอะท่านก็ไม่ได้ถามเราสักคำว่าชอบอยากเป็นพยาบาลหรือเปล่าท่านก็ไม่เคยถามสักคำแต่ในฐานะที่เป็นลูกเราก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธไงคะอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็ ไปสอบก็ไปสอบเอาไปสอบพยาบาลที่ต่างจังหวัดที่โคราชเอาก็ไปคือ
ค่ะ
คืออะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่ไม่รักมันมันมันเหมือนเราก็พยายามทำให้ให้พ่อกับให้ให้พ่อของเราเนี่ยค่ะท่านท่านสมดังตั้งใจหวังอะค่ะแต่แบบ
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยสิ่งที่มันอยู่ภายในอะค่ะภายในใจของเรามันมันไม่ใช่อะไม่อยากเป็นมันก็เลยทำให้อ่าก็เลยไม่ได้เป็นพยาบาลค่ะพอพอตอนนี้ก็เลยเลยรู้สึกว่าพอมองย้อนไปนะคะอย่างแรกเราก็ก็รับรู้ถึงความรักของท่านเนาะท่านก็แม่สมัยก่อนเนี่ยก็จะปลูกฝังหรือเลี้ยงลูกเนี่ยค่ะแบบแบบเข้มงวดอ่าทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับท่านเนี่ยก็อาจจะถูกเลี้ยงดูในในในแนวแบบที่เข้มงวดเช่นเดียวกันนะคะ decoder ชมก็เลยทำให้คิดว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ที่ท่านได้รับมาท่านก็จะมาสอนเราต่อแบบนี้ค่ะแต่คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่เด็กได้รับอะค่ะมันก็เลยเกิดเป็นความกดดันจริงๆสมัยก่อนนะพี่ไก่ก็เกิดความเครียดความกดดันแต่ตอนนั้นนะ
อืม ค่ะ
เราเป็นเด็กเราเป็นเด็กที่ถูกปลูกฝังนะห้ามพูดเออต้องต้องแบบฟังไม่ให้เถียงอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าไม่กล้าปฏิเสธอะค่ะอ่ะให้ทำอะไรก็ทำก็ก็กลัวพ่อไม่สบายใจแล้วจริงๆพอผลออกมามันก็ไม่สบายใจจริงๆอะค่ะที่ไม่สบายใจเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
สอบพยาบาลไม่ได้ค่ะ decoder ชมค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ อ่า ยิ่งเป็นลูกคนเดียวแล้วนะคะ และคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คาดหวัง
ค่ะ
แล้วก็ อ่า การดูแลก็เข้มงวดนะคะ ซึ่งทำให้ตัวเด็กเองเนี่ยเครียดจากคุณพ่อคุณแม่นะคะดูพฤติกรรมการตอบสนองของน้องปกติดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้น้องพูดคุยได้ระบายออกมานะคะ
ค่ะ
น้องเปิดใจมากๆ เพราะน้องเนี่ยก็อยาก อยากจะเล่าอะไรบางอย่างจากข้างใน บางอย่างจากภายในนะคะ ซึ่งน้องก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ของตัวน้องเอง ว่าการเรียนทุกอย่างนะคะ ก็ เอ่อ เกรดดีมาโดยตลอด แล้วก็น้องก็ตั้งใจเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอด แต่ด้วยความที่
ค่ะ
อ่า การเรียนการสอบเนี่ยมันยากมากขึ้น แล้วจังหวะของน้องเนี่ย
อืม
อ่า ช่วงนั้นก็คือมีในเรื่องของการกีฬามาเสริมด้วย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้น้องเนี่ย
อ๋อ
เอ่อ ควบทั้งสองเวลา
ค่ะ
แล้วทำให้เกรดเฉลี่ยของน้องเนี่ยก็ค่อยๆตกลงตกลงซึ่งน้องไปไปได้ไปได้เกรดเฉลี่ยของของของพละเพิ่มขึ้นมาแต่ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือแบบตั้งใจแล้วก็โฟกัสว่าการเรียนของน้องเนี่ยมันจะต้องแบบอยู่ในเกรดนี้ระดับนี้นะพ่อแม่ถึงภาคภูมิใจ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะซึ่งทำให้น้องแบบ
ค่ะ
แบบแบบกดดันกดดันโดยไม่รู้ตัวน้องก็ได้แบบพรั่งพรูความในใจออกมาว่าก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับฟังน้องบ้างนะคะ
ค่ะ
อ่าบางครั้งเนี่ยน้องตั้งใจน้องทำทุกอย่างเนี่ยตามที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอ่าสั่งมารู้ว่าท่านรักรู้ว่าท่านเหนื่อยท่านทำทุกอย่างเพื่อตัวน้อง
ใช่ ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะน้องเองเขาก็อยากอยากอยากสัมผัสกับความรู้สึกของคุณแม่
ค่ะ
เพราะทุกครั้งที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานมาเหนื่อยหรือว่า มาถึงบ้านหรือว่าแบบมาคุยกับเขาก็จะแบบยกตัวเนี้ยมาเป็นข้ออ้าง ว่าแบบที่ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะรักลูก
ค่ะ
ทำงานหนักยอมเหนื่อยก็เพราะรักลูกแต่จริงๆอ่ะลูกไม่ได้อยากให้พ่อแม่เหนื่อยนะคะลูกเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยจริงๆอ่ะลูกเองก็ต้องการแบบ อ้อมกอดการสัมผัสการบอกรักแล้วก็ อ่าไว้วางใจ ให้ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไว้วางใจลูกคนนี้ ว่าลูกคนนี้ทำได้ว่าลูกคนนี้เก่งแค่ไหนสุดยอดแค่ไหนเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่แบบแล้วน้องเนี่ยก็ค่อยสะสมสะสมสะสมแบบ
ค่ะ ค่ะ
เรื่อยมาจนทำให้น้องแบบมันไม่ได้ระบายออกมาแล้วก็น้องแบบไม่รู้จะไปคุยเรื่องนี้กับใครอะค่ะมา
ก็เนื่องจากเป็นลูกคนเดียวไงคะ แล้วก็
ใช่ใช่
อ่า แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่เข้มงวด แล้วก็
ใช่ค่ะ
เอ่อ ท่านก็ ท่านก็ดูแลค่ะ ใช่ ทำให้เด็ก ทำให้เด็กรู้สึกโดดเดี่ยวไง เด็กไม่รู้จะปรึกษาใครค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อือ กดดันเครียด แล้วก็ส่งผลถึงการเรียน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ Decoder ชมบอกว่า คุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามหา หาหมอ หาหลาย ๆ สถานที่ที่จะมาช่วยให้ให้น้องดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โคชนะคะ ค่ะ
ใช่ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็กังวลเกิดความกลัวกลัวว่าถ้าเกิดว่าลูกเราเรียนไม่จบหรือว่าลูกเราแบบ เกรดไม่ดีหรือว่า สอบไม่ผ่านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกังวลแล้วก็พาน้องไปเอ่อสถานที่ต่างๆเพื่อพัฒนา ฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะให้ความเก่งของน้องเนี่ยเกรดดีๆที่น้องเคยทำได้เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมกระบวนการการถอดรหัสเนี่ย ตัวน้องเองนะก็ อ่า เข้าไปสัมผัสหัวใจของคุณพ่อคุณแม่ได้ ตัวน้องเองก็อยากบอกกับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ่อ ไว้วางใจตัวเขาบ้างนะคะ ให้เขาได้
อืม
ให้เขาได้เป็นตัวของตัวเองบ้างนะคะ
ค่ะ
บางทีกดดันเขามากเขาเครียด เขาไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
แต่ไปค้นพบว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ย หรือว่าเจอญาติ หรือว่าเจอใครที่แบบลูกไปด้วยก็จะบอกว่า
ค่ะ
อ่า ลูกเราเนี่ยเรียนไม่ค่อยเก่ง
อืม
อา ก็จะบอกคนอื่นว่าลูกเรียนไม่ค่อยเก่งเลย ไม่ ไม่ ยังไปไม่ถึงไหนเลย อะไรอย่างเงี้ยแบบนี้
อืมอืมค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งเราก็รู้แล้ว อ๋อ ตายเนี่ย ก็คือจุด จุดสาเหตุมันมาจากจุดนี้
ใช่
เออแต่คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ย
ใช่
ไม่รู้เหมือน ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าจะต้องแก้ไขที่ตัวคุณพ่อคุณแม่ แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลับมองเห็นว่าต้องแก้ที่ตัวลูกค่ะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำของหายอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่จะไปหาอีกที่หนึ่ง
อืม
มัน มันก็หาไม่เจอ
ค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ คือ ถ้ามองไปเนี่ยก็เป็นความรักของพ่อแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ก็มันเป็นความหวัง มันเป็นความตั้งใจอะค่ะ ที่อยากจะให้ลูกเนี่ย ก็คือวางแผนการเรียนของลูกอะค่ะ การทำงาน คือมัน มันเกี่ยวเนื่องกับอนาคตไงคะ ก็คือในเมื่อมีลูกคนเดียวอะ พ่อกับแม่ก็อยากให้ลูกของเราเนี่ยมีอนาคตที่ไปได้ไกล แต่ด้วย ด้วยการเลี้ยงดู การเลี้ยงดู การเข้มงวดอะค่ะ แล้วก็สิ่งที่ ที่ decoder ชมบอกอะ คุณพ่อคุณแม่มักจะบอกคนอื่นว่า เนี่ยลูกยังไม่ไปไหนเลย อย่างแรกอะไรรู้ไหมคะ เด็กอะพอ
ค่ะ
พอได้ยินหรือได้รับรู้ว่าเขาเอา เอาเรื่องของเราเนี่ยไปบอกคนอื่น อย่างแรกคือเด็กจะเสียหน้ามากเลย
ใช
เด็กจะเสียค่วามรู้สึกมากเลย
ใช่
เพราะเขาจะมีความรู้สึกเลยว่า เออ ทำไมถึง เอา เอาสิ่งที่ลูกของตัวเองเนี่ยเป็นอยู่เนี่ย เที่ยว เที่ยวไปบอกคนอื่น คือความเข้าใจของผู้ใหญ่เนี่ยคิดว่าถ้าเผื่อเอาไปพูดแบบเนี้ย เด็กจะได้มีแรงหรือ หรือผลักดันตัวเองขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาเอาไปพูดแบบเนี้ย มันกลับเป็นผลทางลบที่ไปทำร้าย ไปทำร้ายจิตใจของลูกอะค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ ทำให้เขา ทำให้เขากดดันค่ะ เขาก็เลยทำให้เด็กก็ ไม่มีเรี่ยวแรงไง คือเด็กมันก็รู้สึกนะ
อืม
ขนาดพ่อแม่เองยังไม่ส่งเสริม ยังไม่ ยังไม่สนับสนุนเลย และแถมยังไปพูดกับคนอื่นแบบเนี้ยค่ะ เด็กก็รู้สึก
ค่ะ
เด็กก็รู้สึกเสียหน้าค่ะ เสียกำลังใจเสีย
ค่ะ
มัน มันเสียความตั้งใจอะค่ะ decode
ค่ะ ก็คือการ การถอดรหัสเคสนี้นะคะ ก็ถือว่าตัวน้องเองเนี่ยปกตินะคะ แล้วก็มีการตอบสนองเนี่ยปกติค่ะ น้องไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ในการ เอ่อ วิเคราะห์ของ ของทีมโค้ชนะ ฐานะที่เป็นนักถอดรหัสมา
ค่ะ
เจ็ดปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจนะคะ
ค่ะ
ในระบบจิตใต้สำนึกของคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
คือตัวน้องเองก็ไปเห็นความรักของคุณพ่อคุณแม่จริงๆที่มันอยู่ลึกมากแล้วก็คาดหวังกับตัวลูก
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เองก็ถูกเลี้ยงมานะคะ
ค่ะ
ด้วยความคาดหวังเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รับคำชื่นชม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวน้องเองนะคะ ซึ่ง มามันมันก็เหมือนหวยมาออกที่ตัวน้องก็คือน้องก็บังเอิญเป็นลูกคนเดียวค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกคนเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
คือต้องรับทุกอย่างนะทั้งความรู้สึกของพ่อกับแม่ แล้วก็ให้น้องเนี่ย
ค่ะ อืม
ให้น้องเนี่ยเข้าไปในความรักที่ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย หวังดีกับน้อง แล้วก็
ค่ะ
เลี้ยงน้องมาอย่างดีนะคะ ยอมทุ่มเท
ค่ะ
ก็เลยให้น้องเนี่ยไปเชื่อมสายใยในความรักของท่านนะคะ
ใช่
จนแบบ
ค่ะ
ไปโอบกอดท่าน ไปมอบให้กับท่านนะคะ ไปเห็นท่านในจิตใต้สำนึกก็คือท่านสองคนเหนื่อยมากนะคะ
ค่ะ
ท่านทำแต่งาน ท่านเองก็ไม่ได้มีเวลา
ค่ะ
และท่านก็ถูกเลี้ยงมาแบบนั้นนะ ถูกเลี้ยงมาแบบทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เคี่ยวเข็นเข้มงวดจากคุณพ่อคุณแม่ของท่านเอง ตัวน้องซึ่งเข้าใจที่คุณพ่อเป็นแบบนี้
ค่ะ
จนให้น้องเนี่ยเข้าไปโอบกอดคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เอาความรักของน้องเนี่ย ไปโอบกอดพ่อกับแม่ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปสัมผัสถึง ความรู้สึกลึกๆในหัวใจของท่านได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วพ่อกับแม่เนี่ยเริ่มมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ
เริ่มไว้วางใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ให้น้องบอกเลยว่าผมทำได้ ผมทำสำเร็จ แล้วก็ ผมจบแน่นอน ผมเรียนหมอจบแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เหตุนี้แหละค่ะ จนนี้นะคะ ตัวน้องเองเนี่ยมั่นคงแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น ก่อนหน้านั้นก็คือท่านจะดูแลน้อง แต่ตอนนี้คือน้องโตแล้วก็คือให้น้องเนี่ยกลับไปดูแลท่านมากขึ้น แล้วก็เป็นกรณีศึกษานะคะที่ ตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะจะแก้ไขน้อง แต่ความเป็นจริงก็คือ คนที่จะแก้ไขก่อนก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ จากการถอดรหัสค่ะ คือให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาโอบกอดลูกยังไม่ได้ลืมตานะ ให้น้องพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ ให้น้องเนี่ยได้สั่นสะเทือนได้ตั้งรหัส mindset ของตัวเองว่าบอกคุณพ่อคุณแม่ไปเลยว่าลูกจะเป็นยังไง ลูกเรียนจบแน่นอน ลูกโตขึ้นนะคะ จะเป็นลูกแบบไหนของคุณพ่อคุณแม่ แล้วเราเอาทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ มายืนฟังลูก มายืน
จริงๆ เลยเหรอคะ?
ใช่ ให้ลูกเนี่ย ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ยินว่าความในใจ
ได้ยินกับหูเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ ว่าความในใจของลูกเนี่ยเป็นยังไง
โอ้โฮ
ความตั้งใจของลูกเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ร้องไห้พูดไม่ออกก็เข้าไปโอบกอดลูก แล้ว
ค่ะ
เราก็ให้อ่าน้องเนี่ยอยากพูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ และอยากให้คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรกับลูก
ค่ะ
คือเปิดใจคุยกัน แล้วเราก็ออกมาไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ขอโทษลูกนะ แล้วก็
ค่ะ
ลูกก็บอกรักคุณพ่อคุณแม่ ก็ความสัมพันธ์ก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ บางทีน่ะอาจจะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมีความความฝันของตัวเองก็ได้นะคะ ที่น้องเขาเรียนแพทย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะเป็นแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบว่าเป็นเป็นทางฝ่ายคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ย อาจจะมีความฝันของตัวเองนะคะ ที่อยากจะเป็นแพทย์ก็ได้นะแต่ขณะที่
อืม ค่ะ
แต่แต่ขณะนั้นเนี่ยท่านทั้งสองเนี่ยไม่ได้มีโอกาส ก็ได้ได้ทำความฝันของตัวเองอะ จนพอพอมีลูกมีมีน้องคนนี้ปั๊บอะน้องคนนี้ก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เหมือนอ่าต้อง ต้องถูกคาดหวังไงก็เลยโดนคาดหวังจากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็
อืม
จน พอมีลูกก็อยากให้ลูกเนี่ย ได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ Decoder ชม ในแบบที่ที่พ่อแม่อยากจะเป็นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สังเกตดูสิคะ
โอ้โฮ
คุณพ่อคุณแม่สมัยนี้นะคะ ที่ที่ได้รับทราบที่การเลี้ยงดูของของเด็กอะ เด็กเด็กเนี่ยหลังจากที่เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ บางครอบครัวค่ะ ก็จะมีอย่างวันเสาร์เนี่ย จะมีโปรแกรมนะคะ ตอนเช้าเด็กจะต้องเรียนอะไรบ้าง เช่นเต้นบัลเล่ต์ร้องเพลงเปียโน เอ่อแล้วก็มีศิลปะ เรียกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือเด็กเนี่ยจะมีเขาเรียกอะไร
ค่ะ
เอ่อจะมีกิจกรรมเนี่ยทำทั้งตลอดทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
ก็ถามว่า เอ่อเด็กชอบไหมที่เต้นบัลเล่ต์คือคือคือมันอาจจะเป็น อ่า ความคิดของพ่อกับแม่ก็ได้นะคะ การเต้นบัลเล่ต์เด็กอาจอาจจะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดอะไรแบบนี้ก็คือเป็นความคิดของพ่อกับแม่ค่ะ
อือฮึ
เด็กก็อ่ะในเมื่อคุณพ่อคุณแม่มีมีมีความ อ่าอยากจะให้ลูกอ่ะได้ได้พัฒนาการร่างกายอะไรก็จะเป็นเป็นในแนวนี้ค่ะ หรือเรียนวาดภาพอ่าเล่นเปียโนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยโปรแกรมเต็มเลยค่ะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เด็กค่ะก็ก็เข้าใจนะก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีความตั้งใจ
ค่ะ
อยากจะมอบสิ่งดีๆ
ค่ะ
อยากจะมอบสิ่งดีๆ อยากให้ลูกเราเก่ง อยากให้ลูกเรามีความสามารถมีศักยภาพที่เก่ง เก่งแล้วก็โอมามีอนาคตที่ที่ก้าวไกลอะค่ะ ก็คือความรักนะของพ่อกับแม่ค่ะดีก็ได้
เคสหนึ่งที่จริงๆแล้วนะคะ ทุกอย่างคุณพ่อคุณแม่นะคะ คือ idol ของลูกนะคะ ไม่ว่านะคะ เอ่อ ทุกความสำเร็จของลูกนะคะ เราผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ ก็ อ่า ไว้วางใจลูกนะคะ แล้วก็มอบความรักให้กับลูกนะคะ บางปัญหาเราต้องปล่อยให้ลูกเราเนี่ย ค่อยๆแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลง ค่อยๆจัดการตัวเอง ครั้งเนี่ย ไอ้ความเครียดของเราหรือว่าความคาดหวังของเราเนี่ยมันก็ไปกระทบลูก
เด็กสมัยนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราถามคำถามเรื่องเป้าหมายเนี่ยเด็กเด็กบางคนเนี่ยก็จะสามารถรู้เป้าหมายของตัวเองได้เลยนะคะเด็กก็จะไปได้ดีค่ะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราทำด้วยความรักค่ะ ทุกอย่างจะออกมาได้ดีค่ะ ผลออกไปก็จะได้ดีเช่นเดียวกันค่ะส่ง ส่งปัญหาส่งอะไรแบบที่ตัวเองกำลังประสบอยู่ก็ได้ค่ะอ่าเข้ามาถามได้เลยค่ะ ก็ทางทางทีมเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะค่ะ
ครอบครัวไหนหรือว่าเพื่อนเรากำลังมีปัญหานะคะ มีรหัสชีวิตที่จะต้องแก้ไข ลูกอาจยังไม่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่วันนี้นะคะ
ถ้าถ้ารู้สึกว่าได้ฟังคลิปนี้แล้วเกิด กำลังเผชิญหรือกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่อะค่ะ ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาขอคำปรึกษาได้นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษา สวัสดีค่ะ